รีวิวจ้า วันนี้เราก็ซื้อ นี่ค่ะ สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ที่เป็น ทำมาจาก ผักขม spinach สปาเกตตี้ที่ทำมาจากผักขม spinach ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาสปาเกตตี้ ใส่ลงไป มาดูไปพร้อมๆกันว่าเขาไม่สีอะไร คุณแม่น้องข้าวเพิ่งจะ ซื้อมา ชิมครั้งแรกเลยค่ะ ยังไม่เคย ยังไม่เคยซื้อมากินมาก่อนนะคะ นี่ โอ้ยดู โอ้โห หยิบได้ทีละน้อยเดี๋ยวกันนะคะ สปาเกตตี้นี้สี สีเขียวสีของผักขมฝรั่งนะคะ spinach นั่นเองค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราซื้อมาทำกินเนาะ เอ่อ สีเป็นแบบนี้ไม่ได้เขียวเหมือนที่เราจินตนาการแล้วเราคิดว่ามันจะเป็นสีสดค่ะ ตอนนี้เราก็จะมากินกับหมูก้อน วันนี้เราไปตลาดนะคะ ซื้อข้าวของที่ จะมาช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั่นแหละ เพราะว่าเขาก็จะปิดร้านรวงนะคะ ดังนั้นคนก็จะไปซื้อของกัน แต่ว่าคุณแม่ต้องเข้าเราก็เลือกไปซื้อวันนี้นะคะ คนก็อาจจะไปซื้อพรุ่งนี้หรือมะรืนก่อนที่ จะมีเทศกาล แต่เนื่องด้วยทางตอนเหนือของประเทศเดนมาร์กเนี่ยค่ะ พรุ่งนี้เนี่ยจะมีพายุหนักมาก แล้วก็ทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็ออกมาเตือนว่า ไม่ให้ขับรถออกไปไหนนะคะ ดังนั้นเราก็เลยไปซื้อของกินของใช้ของที่จะใช้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสไว้เลยค่ะ เราก็ไปกันวันนี้รับน้องข้าวเสร็จแล้วก็ไปเลยนะคะ เราก็เลยซื้อหมูก้อนสำเร็จที่เขามีขายมาแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องมาทำเอง สิ่งที่เราซื้อมาแล้วค่อย แต่ก็ต้องทำไว้แล้วก็กินพรุ่งนี้มันถึงจะอร่อยเนาะ เป็นเมนูที่แบบพิเศษนะคะ ก็เลย อ่า วันนี้สำหรับมื้อเย็นเราก็กินง่ายๆกันค่ะ เสร็จแล้วจ้า นี่แหละค่ะ ก็เป็นพาสต้านะคะ ใส่ คูโรริภาษาเดนมาร์ก สมุนไพรฝรั่งลงไปนะคะ แล้วเราก็จะไปกินกับเนื้อก้อนจ้ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย